Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สวัสดี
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 ครับ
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 ครับผมพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันอังคารที่ 18 มิถุนายนนะครับวันนี้พบกับพวกเรา 3 คนเช่นเคยนะป๊อกกี้ครับผม
อบเชยครับ
ต้นเมืองแคนครับ
ครับวันนี้คุณต้นเมืองแคนมารับหน้าที่นะ1
ครับ
สัปดาห์เต็มๆนะครับผมนะยังอยู่ประจำ
ครับผม
แล้วเขาก็จะหายไปอีก2
การในช่วงเช้า
สัปดาห์
ครับผม
นะอ่ะเรามาเริ่มที่ผลฟุตบอลดีกว่านะครับผมนะเมื่อวานนี้ก็มีผลฟุตบอล
ครับ
คอนเฟเดเรชั่นครับนะครับผมนะก็มีด้วยกัน1คู่นะก็เป็นการเจอกันระหว่างไนจีเรียกับด้านของตาฮิตินั่นเองนะ
คอนเฟรสครับ ครับ ครับ
ก็เป็นทางด้านของไนจีเรียนั่นเองนะครับที่ฟอร์มนั้นถล่มทลายเลยนะเมื่อวานก็ยิงทางด้านของตาฮิติไปถึง6-1ด้วยกันนะโอ้ถือว่าเป็นสุดยอดมากนะในการเปิด
ครับ ครับ ไปเฮติเขาไม่มีมือมีเท้าเหรอครับ
ชื่อชั้นมันต่างกันนะก็เลยนำเป็นจ่าฝูงในกลุ่ม B นะครับสำหรับไนจีเรียนะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปใช่นะครับอ่ะวันนี้มาที่ข่าวสารของเราบ้างนะผลฟุตบอลวันนี้มีน้อยนะแต่ข่าวสารเรามีแน่นเอียดเริ่มที่ข่าวแรกเลยครับนักเตะเนื้อหอมรายนี้เลยดีกว่าครับนั่นคือเรื่องของเจ้าอิสโก้นั่นเองนะครับผมนะนักเตะของมาราก้านะก็เป็น
ครับ รองจากฝูงก็เป็นสเปนครับ ครับ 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 อืม
ชุด 21 ปีครับในของสเปนนั่นเองนะของตอน
กำลังโชว์ฟอร์ม
ใช่นะ
สะเดาอยู่ตอนนี้
ใช่เตรียมทำศึกชิงชนะเลิศในคืนนี้ด้วยนะ
ครับ ครับผม
ก็เจ้าตัวนะครับก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าสำหรับอนาคตของเจ้าตัวนั้นเขาบอกว่ารอให้จบในศึกยูโรนะครับของ U21 ปีในคืนนี้นะเขาบอกว่าอีกไม่เกิน
ครับ ครับผม
7 วันเขาให้คำตอบแน่นอนนะ
ครับ
ว่าจะไปแมนซิตี้หรือเรอัลมาดริดนะอันนี้
คำตอบที่ออกมาผมคาดหวังได้เลยครับเขาจะอยู่มาลาก้า
เขาบอกว่าไม่สามารถตอบได้ จะอยู่ทำไมล่ะครับไม่มีใครอยู่แล้ว เขาไม่อยู่แน่นอนแหละนะว่าเจ้าตัว
ครับ
ครับ
นั้นกระสันที่อยากจะย้ายทีมอยู่แล้วนะเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆ
อืม อืม
นะเพราะว่าทั้งสองทีมนั้นก็ถือว่า มีอะไรที่น่าทดลองอ่ะนะแมนซิตี้ก็ได้ร่วมงานกับเจ้านายเก่านะส่วนเรอัลมาดริดก็มีอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็เจ้าตัวนั้นก็ชื่นชอบสโมสรนี้ด้วย
อืม อืม อืมเขาจะตัวยืนยันแล้วว่ามีสองสโมสรเนี่ยที่ยื่นมาแล้ว
แต่ก็ไม่แน่ไม่รู้จะมีอะไรใครจะปาดหน้าอีกหรือเปล่า
เออแต่ อีก7 วันสถานการณ์คดีอาจจะพลิก เป็นสิงห์บูอะไร
โอ๊ยไม่เอา เยอะเกิน
ครับ
มาที่ข่าวผมดีกว่าครับ
ไปที่ของคุณต้นก่อน
เอาเลยครับผมอยาก
ของผมก่อนได้ไหม
ให้
รายงานเนี่ย
เดี๋ยวผม
ของคุณต้น
ผมอยาก
ลืม
ก่อนดีคุณก็ใจเย็น
รายงานมากเลย
ครับผม ครับมาเริ่มกันที่ข่าวหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ
ครับ
ๆครับผม
สโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
อ่า
ก็ออก มีข่าวว่าบินไปถกคว้าเฮนริก เอ็มดิตาลียานนะครับกองกลางของชัตเตอร์โดเนตนะครับ
เขาคือใคร
ใช่แล้ว
จากลีกยูเครน
ครับผมก็
โดยคาดว่าดาวเตะวัย 24 ปีจะมีค่าตัวอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 20 ล้านปอนด์นะครับ
วันนี้เขาเรียกว่ารองประธานสโมสรเลยใช่ไหม
ครับผม
ผู้จัดการของลิเวอร์พูลนั้น
ก็บินไปถกเลย
บินไปถกเองเลยนะสำหรับซื้อนักเตะรายนี้นักเตะรายนี้ก็คือเคยเป็นดาวซันโวนะ
ครับผม ครับ
ในรอบแบ่งกลุ่มนะของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย
ใช่ครับ โดยฤดูกาลที่ผ่านมาครับดาวเตะวัย24 ปีก็ทำไปถึง20 ประตูแล้วก็กับอีก10
ใช่
แอสซิสต์นะครับ
คงจำได้
ก็ถือว่าเก่งนะ
ชัตเตอร์เนี่ยที่ฟอร์มแรงมากฤดูกาลที่แล้วนะใช้ได้เลย
ครับผม ครับอีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นข่าวของน้องใหม่เลยฮัมซิตี้นะครับทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาบนศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่เสือคำรามครับ
ก็คว้าอะไรนะครับ พูดว่าอะไรนะครับ
เสือคำราม
อ๋อครับ
ฟังเป็นเสียใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ ก็ฮัมซิตี้นะครับก็ประกาศคว้าไมเนอร์ฟิเกรัวนะครับ
ครับ ครับ
อืม
จากวีแกนแอตแลนติกทีมที่ตกชั้นไป
อืม ใช่ฮะ
ก็เปิดตัวเป็นทางการแล้ว
ครับผม
อ่า
ก็คว้ามาด้วยสัญญา2 ปี
ครับผม
แบบไร้ค่าตัวนะครับ
ฟรีว่างั้น
ปีเอเย่น
ครับผม
นะก็มาเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไป
ครับ
ครับผมอีกข่าวหนึ่งครับเป็นวงในของพรีเมียร์ลีกเหมือนกัน
คุณจะรีบไปไหนครับ
อ่า
นักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เสนอ
ครับผม
สัญญามูลค่า 7.6 ล้านปอนด์นะครับคว้า เอแมบาเน ก้านะครับกองกลางจากบาเลนเซีย
อืม
ครับผม
นะ
ก็ถือว่าเสริมกระจายเหมือนกันนะสำหรับวงใน
ใช่เซาท์แฮมป์ตันนะเพราะว่าถือว่าเป็นการเสริมทัพได้ดีด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นแต่นักเตะที่เคยเล่นในสเปนเหมือนเขารู้ทางกันเพราะกุนซือก็เคยคุมในลีกสเปนมาก่อน
ครับผม ครับผม ครับผม
นะใช้ได้นะเพราะเซาท์แฮมป์ตันหลังๆมา
งบน้อยแต่ว่าซื้อมาแต่มีแต่คุณภาพนะครับ
แต่ละตัวมี คุณภาพ
นะ
ครับผม
ข่าวผมได้ยัง
เอาเลยครับยกให้
เอาเลยอ่ะ
ให้
ครับผม
ข่าวคุณนะ
ครับผม
อ่ะ
ทุกคนตั้งใจฟังนะครับข่าวแรกครับ
ข่าวแรกนะครับเป็นข่าวพรีเมียร์ลีกเลยนะครับก็ล่าสุดนะครับอังเดรวิลลาสโบอานะครับผู้จัดการทีมของฮอตแนมฮอตสเปอร์
ครับผม
ประกาศจะขายเจอร์เมนเดโฟนะครับกองหน้า
ครับเอาสิ่งนี้ตลอดนะ
ครับผมกองหน้าสายเลือดผู้ดีนะครับวัย30 ปีนะครับ
ใส่เรื่องผู้ดีด้วย
ที่ย้ายไปจากปอร์ตสมัตนะครับ
เออ
ในราคาที่6ล้านปอนด์หรือว่า300ล้านบาทนะครับ
อืม
ให้กับทีมที่สนใจ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโบอาก็จะนำเงินที่ได้จากการขายนะครับไปซื้อกองหน้าตัวใหม่ที่มีอยู่ในใจเขาแล้วตอนนี้อยู่2ราย
ใครครับ
ครับผม
แต่ยังไม่บอกรายชื่อว่าเป็นใคร คือขายให้ได้ก่อน
อ๋อขายได้ก่อน
แล้วเขาไปซื้อตัวมา2ตัว
ขายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
6ล้านปอนด์เองครับ
6 ล้านปอนด์ซื้อใครได้วะ
จิบจิบ 30 30อายุ30
สามนี่คุณจะคูณอะไร30 30
คืออายุ30แล้วไงทีมไหนจะซื้อคิดดูด้วยกัน
อ๋อ อ๋อ อาจจะเป็นทีมเล็กๆอย่างวิลล่าอย่างทำพวกนั้นก็ได้
ครับผม
ครับผมแต่ก็ขอให้ดูอยู่ค้าแข่งกับพรีเมียร์ลีกต่อไปแล้วกัน
อืม
ครับผม
ไปข้ามไปที่ ลีกของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ
ครับผม
ก็เป็นข่าวของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ
ครับผม
ก็ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นข่าวต่อเนื่องเลยนะครับว่าทีมนู่นทีมนี้จะเอารวมถึงสิงห์บลูสีแดง
อืม
เรือใบก็จะแย่งเอาเหมือนกันนะ
ครับผม
ก็ล่าสุดเจ้าตัวบอกยืนยันนอนยันเหมือนเดิมบอก จะขอไปอยู่กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเท่านั้น
อืม
เป็นทีมเดียว
อืม
ทีมอื่นไม่ไปเด็ด
ครับ
ไปแน่นอน
ขาด แต่ล่าสุดนะครับกองหน้าชาวโปแลนด์รายนี้วัย24 ปี ก็ต้องสะอึกเหมือนกัน
ทำไมครับ
เมื่อทางฮันโยอาคิมริกเคนะครับ CEO ของเสือเหลืองโบรุเซียดอร์ทมุนด์
ครับผม
เป็นทีมต้นสังกัดของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ
อืม
ออกมาบอกว่า จะไม่ปล่อยไปไหนทั้งนั้น
อืม
ครับผม
เพราะเขาจะต้องอยู่ช่วยทีมในฤดูกาลหน้าต่อไป
ครับ
เอาไงกันคราวนี้
ก็เหมือนกันเขาบอกว่าพูดถึงก็จริงๆแล้วถ้าเกิดเอาเขาไว้ก็ไม่มีปัญหาเพราะจะบอกว่าเขาก็อยู่หมดถึงสัญญาก็ไม่เป็นไรแล้วเขาก็ย้ายไปบาเยิร์น
หมดสัญญา
แบบฟรีค่าตัว
ฟรีก็ตัว
ครับผม
ความจริงดอร์ทมุนด์โง่นะเนี่ย
<laughs>
ที่ผมไม่ว่าอะไรนะถ้าจะปล่อยไปตอนเนี้ย
ก็ยังได้เงิน
ก็ได้เงินไงแต่ถ้าอยู่ครบสัญญายังไงเขาก็จะย้ายไปบาเยิร์นอยู่ดี
นะ
ครับ
เสียเปล่า
ก็ฟรีเสียเปล่า
ใจไปแล้วแต่ตัวยังไม่ไป
เออ
ไม่รู้ครับ
อย่างนี้คือเลวานดอฟสกี้ได้เปรียบ ทั้งขึ้นทั้งล่อง
ครับ แต่
ครับ
แต่ถ้าออกมาพูดอย่างเงี้ยแฟนบอล จะคิดอย่างกันละโหแน่นอน
โหแน่นอน
คือแฟนบอลอาจ
จะตั้งใจเล่นหรือเปล่าเท่านั้นเอง
จะโห่เลวานดอฟสกี้แน่นอนเพราะออกมายืนยันคำเดิมเด็ดขาดจริงๆ
ครับ
ใช่นะ
จะไปทีมคู่ปรับอย่างเดียว
คู่แข่ง
ใช่ไปหา
<laughs> คู่แข่งร่วมลีก
เพื่อนอย่างเดียวเลยแหละ
ไปหาเกสเซ่นะครับ
ครับ
นะ
นะ
ก็หาความสำเร็จเยอะอะเพราะเป๊ปก็คุมด้วยโอกาสความสำเร็จนั้นมีสูงกว่ากับดอร์ทมุนด์
ครับผม มาที่ปิดท้ายข่าวของผมนะครับเป็นข่าวของไทย
เสียงเมื่อกี้
เลยครับ
เสียงหายแล้ว
เสียดายครับ
ฟุตบอลไทยบ้างครับวันนี้มีอะไรอัปเดตเลย
ครับผม ล่าสุดนะครับก็ ชาคิดเกี่ยวกับแข้งชาคิดบัวทองชาคิดแย้มนามเฮ้ยถูกแล้วนะบัวทอง
เดี๋ยวคุณจะเล่นมุกหรือคุณจะอะไรเอาใหม่อีกทีหนึ่งคุณเล่นมุกหรือว่าอะไรเนี่ย
ครับ
เบอร์เลยแล้วครับ
ชาคิดบัวทองอ่ะ
คือ
มันแป๊กไปแล้วครับ
ครับผม
เล่นเองตบเองงงเองด้วย
อ่ะ ชงเองกินเอง
ทำงงด้วย อ่ะคือใครเขาคือใครเอาใหม่ดิ
เป็นปี กเนื้อหอมวัย24 ปีของทีมอินซีเพื่อนตำรวจนะครับ
ก็คือชาคริตบัวทอง
ครับ
ล่าสุดนะครับมีข่าวบอกว่าได้ทำการเจรจาบรรลุข้อตกลงกับทีมชลบุรี FC เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยใน2 เดือนกรกฎาคมนี้เจ้าตัวก็จะย้ายไปร่วมทีมชลบุรี
ครับ
อีกแค่ 2-3 อาทิตย์เองก็จะเริ่มเลข2อ่ะ
ครับผมครั้งนี้เป็นการออกมาเปิดเผยของโค้ชวังนะครับ ภาวชัยดำรงอ่องตระกูล ที่ออกมาเปิดเผยเองแต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้ระบุข้อมูลมากนะ
ครับผม
ว่าเซ็นกี่ปี
โดยบอกว่ากำลังเจรจากับชลบุรีอยู่เท่านั้น
ครับผม
นะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงนะครับทีมที่ให้ความสนใจอยู่ก็มีบางกอกกล๊าสสุพรรณบุรีโอสถสภาราชบุรีมิตรผลรวมถึง
ครับ
สมุทรสงครามก็จะต้องนั่งตั้ง
ครับผม
แห้วไป
วงกินแห้วกัน
ต้องกินแห้วด้วย นะแต่ก็น่าจะไม่พลาดแหละ
ก็ผู้จัดการที มออกมายอมรับเองเลยสำหรับ
ก็คงจะไม่พลาดแหละก็คงจะ
ครับผม
ครับผม
ไปอยู่กับชลบุรีนะดูกันนะ
ก็รอดู
เป็นนักเตะที่ฟรีคิกใช้ได้เลยคนหนึ่งนะสำหรับชาคริตบัวทองนะ
ครับผม
ครับ
ฟรีคิกดีมากแต่อันนี้ไม่แห้วแน่นอนนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของ
ครับ
ฟุตบอลไทยบ้างครับเป็นทางด้านของมังกรไฟครับ BC เทโรเหมือนกันนะก็นะเลข2แล้วก็เสริมทัพกันหน่อยเยอะแยะมากมายเลยอ่ะเริ่มจากรายแรกเลยดีกว่านะครับผมก็เป็นนักเตะเกาหลีใต้นะครับผมอดีตนักเตะจาก
อ่า ครับ ครับ
TTM พิจิตรนั่นเองนะครับผมนั่นคือทางของยอนกีซองนะครับผมนะก็มาร่วมทัพกับทางด้านของ
อ๋อ ครับ
BC เทโรครับด้วยระยะเวลา 2 ปีนะผมก็จะมาเล่นศูนย์หน้าคู่กับเคตันซินวาในการช่วยกันยิงประตูหน่อย
เอา อ่า ครับ
นะสำหรับทางด้านของเทโรนะเพราะว่าตอนนี้ฟอร์มก็ถือว่ากำลังดีมากเลยนะสำหรับ BC เทโรนะ
อืม ครับ
สำหรับคนที่2นะยังไม่หมดนะคนที่2ครับอันนี้ก็เป็นลูกครึ่งนะเป็นเจ้าหนูวัย
ครับ ครับ
20 ปีนะผมลูกครึ่งไทยอิตาลีด้วยนะไหนๆเทโรเอ้ยไหนบุรีรัมย์ก็มีลูกครึ่งนะ
อ่า ครับ
สุดหล่อเขาก็มีบ้างนะก็เป็นทางด้านของเจ้าหนูเลเล่นะครับผมเป็นลูกครึ่งไทยอิตาลีนะครับผมก็บอกว่าติดชุดเยาวชนนะอายุ
ครับ
15 ปีด้วยนะตั้งแต่ตอนอายุ
อืม
15 ปีด้วยครับตอนนี้ก็ปัจจุบันก็ 20 แล้วนะล่าสุดครับก็ย้ายมาร่วมกับทางด้านของ BC เทโรนะ
ดูจากหน้าตาและรูปร่างแล้วทำไมสูงจังครับ
ที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ก็สูง <laughs> รุ่นก็หุ่นพอๆกับเมสซี่แหละสูง
อ่า
167 นะเท่ากับเมสซี่เจของเรา
ครับ
อาจจะประมาณ
ชนาทิพย์
จอห์นไลท์ฟิลิปอะไรเงี้ย
<laughs> ก็อาจจะมาเล่นประสานงานกับเมสซี่เจด้วยนะ
อ่า
ได้ความไวเหมือนกันนะสำหรับนักเตะผู้นี้นะครับผมบอกว่าเล่นได้ทั้งตัวรุกนะแล้วก็ตัวรับถือว่า
ครับผม ครับ
เป็น playmaker ที่ดีมากเลยคนหนึ่งนะ
ครับผม
แล้วก็อีกคนนึงนะครับผมอันนี้ก็ได้นักเตะครับเป็นลูกครึ่งไทย
ครับ
เยอรมันนะผมไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะครับผม
เดวิดเบิร์กแฮม
มาเบิร์กแคปเอามาทำไมล่ะครับนั่นคือนั่นของบุชเชนิงนะครับผมเป็นนักเตะจากทางด้านของซอกาครับบุรีรัมย์นั่นเองนะก็ได้ยืมตัวมาครับเป็นเวลา1ฤดูกาลแล้วก็พร้อมออปชั่นซื้อขายขาดนะครับผมนะ
ครับ ครับ อ่า โอ้โห
เสริมทัพได้น่ากลัวมาก
ก็ดูก่อนเลยว่าเล่นดีหรือไม่นะครับผมนะก็ได้มาจากซอกาไปนะอีกคนหนึ่งครับด้วยระยะเวลาสิ้นสุดสิ้นฤดูกาลนี้นะ
เทโล ครับผม
อืม
แล้วก็ออปชั่นซื้อขายขาดอีกปีหนึ่งนะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่น่ากลัวจริงๆนะสำหรับ
ครับ
BC เทโรนะครับผมแล้วก็การจะมีโปรแกรมในวันอาทิตย์นี้นะผมที่จะพบกับทางของเมืองทอง
ครับผม อืม
ครับ
โอ้โห สนุกจริงๆนะต้องรอดูนะครับ
ทีมรองจ่าฝูงนะครับ หาโปรแกรมเลยดีกว่าคืนนี้ครับ
เดี๋ยวครับปิดท้ายที่ข่าวไทยอีกคนหนึ่งนะครับผม
หายังอยู่ครับ
รีบไปไหน
ก็ถือว่าเป็นข่าวของทีมซีเกมนะครับหลังจากที่ฮอตมากนะถล่มจีนมาครับล่าสุดนะผมก็มี
ครับ ครับ เนื้อหอมเลย
ใช่ครับก็มีหมายเชิญจากทางด้านของสโมสรใหญ่ครับ
หมายเชิญเลยครับ
ใช่ครับหมายเชิญเองเลยนะครับจากสโมสรเคตาเฟ่นั่นเองนะครับผมนะก็มาเชิญให้ทางด้านของทีมซีเกมของซิโก้เนี่ยไปอุ่นแข้งกับเขาหน่อยนะ
ครับผม อ่า ชุดที่ชนะจีน
ใช่นะครับผม
คาใจ
ในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้นะ
คาใจ
ครับ
อ่า
ครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมซิโก้ก็บอกว่าต้องนำเรื่องนี้
ผม
เข้าสมาคม
ยื่นให้กับสมาคมนะครับแล้วก็เตรียม
ตัดสินใจ
หาสปอนเซอร์ต่างๆด้วยในแมตช์นี้ครับเพราะว่าต้องใช้จ่ายสูงเหมือนกันในการไปอุ่นเครื่อง
อ่า อืม ผมก็ฝากไปถึงเคตาเฟ่ด้วย
ว่า
มาอุ่นที่ไทยดีกว่าไหม
ระวัง ระวังโค้ชตกงานนะ
<laughs> โค้ชเคตาเฟ่เหรอ
อ่า
โอ้สุดยอดมากนะ <laughs> นะ
<laughs>
มาปิดท้ายที่โปรแกรมวันนี้นะครับผมวันนี้มีฟุตบอลเตะด้วยกันหลายคู่เลยนะครับผมหลายหลายอย่างมากเลยจะค้างไปไหนนะครับคอมพิวเตอร์
ครับผม <laughs> เอาโปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรป U21
นะ ใช่ครับ U21 ปีครับวันนี้ครับเป็นการชิงกันนะครับระหว่างสเปนกับอิตาลีครับเวลา 1:30ครับทางช่อง3นะครับผมนะ
5 ทุ่มไม่ใช่ครับ5 ทุ่มครับ
5 ทุ่มครับ 5ทุ่มขอโทษครับ5 ทุ่มครับทางช่อง3นะครับผมนะแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับผมก็มีเตะด้วยกัน4คู่ครับมีออสเตรเลียนะผมพบกับด้านของอิรักนะครับเวลาบ่าย
ครับผม ครับผม ครับ
3:30
ครับ
นะครับผมแล้วก็เกาหลีใต้พบอิหร่านครับเวลา1ทุ่มตรงนะครับแล้วก็อุซเบกิสถานพบกาตาร์ก็1ทุ่มเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จอร์แดนพบโอมานครับเวลา5ทุ่มนะครับทาง
วัน
Star Sport นะครับติดตามชมได้นะ
นี้หมดเวลาของเรา3คนแล้ว
ครับอย่าลืม
ฝากแฟนเพจ
แฟนเพจของเรานะครับก็เว็บไซต์รักบอล .net แล้วก็แฟนเพจรักบอลนะผมแชร์ข่าวในแฟนเพจของเราครับรับเสื้อยืดไปใส่เท่ๆฟรีๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับผมแฟนผีแฟน
แฟนนี้แฟนทิ้ง
สิงห์นะครับผมอีกไม่กี่วันแล้วนะครับไม่ถึง 1เดือนครับก็จะได้พบกับการมาเยือนของหงส์
ครับครับ ตัวเป็นๆ
ใช่ครับที่สนามราชมังกีฬา
ตัวเป็นๆดิ้นได้
ใครยังไม่ได้จอง
นะครับ
สัมผัสได้
บัตรก็รีบจองกันนะครับ
ครับ
ครับผม
ยังไงวันนี้คงหมดเวลาของพวกเรา2คนแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ
วันนี้ รักบอลไร
รักบอล ไลฟ์สวัสดี
ไลฟ์
สวัสดีครับ
ครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.